สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระ เนื้อดินนะครับ อันนี้จะเป็นพระ พิมพ์คันธราชนะครับ อันนี้ออกที่วัดสารนาคนะครับ ปี 06 นะครับ คุณแม่ บุญเรือนนะครับ วัดอาวุธนะครับมาปลุกเสกนะครับ <coughs> องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ครับ หน้าตาติดชัดนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่2นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ นะครับ ของหลวงพ่อเทียนนะครับ วัดกษัตริย์ธิราชนะครับ องค์นี้มีกระเทาะด้านหลังนะครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวผมเช็ดกล้องนิดนึง นี่ครับเนื้อหานะครับ ด้านหลังปั๊มหมึกไว้นะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ นี่เห็นมวลสารด้านในนะครับ องค์นี้เปิดที่200 บาทนะครับ ตามสภาพนะครับนี่ ไม่หักนะครับตรงนี้นะครับ มีกระเทาะเนื้อตรงด้านหลังเนี่ย200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ รายการที่3นะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับ อันนี้ ลงรักมานะครับ นี่จะเป็นของหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ สุพรรณบุรีนะ นี่ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ลงรักมานะครับ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งโคกนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับรายการที่3นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่4นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงวัดเกศชัยโยนะครับ อันนี้ก็คุกลักมาเหมือนกันนะครับ ไม่มีหักซ่อมแต่มีรอยทองเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่5นะครับ อันนี้ผมตีไปทางสายวัดบางขุนพรหมนะหรือวัดใหม่อมตะรสนะ เดี๋ยวชมเนื้อหานะ นี่ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ200 บาทนะครับ รายการที่6นะครับอันนี้จะเป็น พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย อันนี้ผมตีไปทาง หลวงปู่ลำโพนะครับ นี่นะเนื้อหานะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะ200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ องค์ต่อมานะครับ อันนี้ผมก็ตีไปทางสายวัดบางขุนพรหมนะครับ โอ้ยุงเยอะนะ นี่ดูเนื้อหานะครับนี่เนี่ย นี่เห็นคล้ายๆเห็นผงเก่าด้วยนะครับ นี่นะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ ยุงเยอะนะ องค์ต่อมานะครับ องค์ที่8นะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จข้างอู่นะอันนี้ผมตีไปทางวัดบางคลานนะครับ นี่ เป็นสมเด็จข้างอุเนื้อดินนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้มันตีไว้200 บาทนะครับอันนี้เนื้อไม่ติดกันเฉยๆนะ ไม่ได้หักนะครับ200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ สมเด็จข้างอุนะฮะ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จคะแนนนะครับ สองรายการสุดท้ายนี่นะ อันนี้จะเป็นคะแนน หกกุดหูไม้สีนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพขาโต๊ะนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดพระศาสตร์บุญญวาทปี06นะครับ นี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับผสมผงเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ คู่นี้ผมเอา300 บาทนะครับ วัดปราสาทบุญญวาทปี06นะครับคะแนนนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ในรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ